Catch 'em all.
โอเคแล้วครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้ผมจะมาบอก สูตรเติมน้ำมัน 2T หรือ นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไป ที่ในกลุ่ม ใน25มาครับ ใครอยากอยู่กลุ่มก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี่เลยนะครับ ก็ ไปกดเอาเองนะครับ แล้วก็มีเฟซผมด้วยนะครับ ของผมเองนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับ อะไรนะ คนที่บอกนะครับ ว่า ใส่ออโต้ลูปยังไงนะครับ แล้วแต่สูตรบางคนครับ แต่ผมเชื่อพี่คนนี้ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ตอนนี้ผมไล่95นะครับ ผมลองใส่ ดูกันเลยนะ ว่าถ้าใส่ออโต้ลูปเท่านี้ จะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมขอดูดออโต้ลูปแป๊บนึงครับ และนะครับออโต้ลูปที่ผมใช้นะครับ ตอนนี้ผมได้ดูดมาแล้วนะครับ ผมจะใส่ปริมาณ ก็ไม่โฟกัส 25 นะครับ 25 มิลลิลิตรนะครับ น่าจะนะ มิลลิลิตร กูก็ไม่ได้เรียน ขอโทษนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราผมจะไม่ใส่ในออโต้ลูปนะครับ เพราะ อะไรนะ ประเก็น เขาบอกว่าใส่ 1 ลิตร ต่อ 1 25 มิลลิลิตรนะครับ ผมได้ ฉีดลงแล้วนะ จริงๆต้องมีขวดผสมนะ ถังผสมนะครับ ตอนนี้ผมเติมน้ำมันไป 1 ลิตร เมื่อวานผมก็ลองผสมดูละ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เราใส่ไป 25 มิลลิลิตรนะครับ ต่อ 1 ลิตรนะ น้ำมัน น่าจะน้ำมันอะไรก็ได้นะครับ ตอนนั้นผมใส่ 1 ลิตร 1 ลิตรต่อไป โคตรหนาเลยครับ เร่งไม่ออก ผมก็เลยลองถามดูนะครับ ผมก็มาบอกแค่นี้แหละครับ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ